สวัสดีครับเพื่อนๆเซียนมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งของ Yamaha ที่ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระแสมากเลยครับเพราะว่ากำลังจะมีการแข่งขันในรุ่นนี้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ครับวันนี้เรามาหาพี่ตั้มเรซซิ่งก่อนหรือ Tatum Racing นี่แหละครับมาดูรถเขาทั้งสามคันเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงมีรถถึงสามคัน <laughs> สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
สวัสดีครับ
ทำไมรถมีรถสามคันครับพี่
อ๋อพอดีเอ่ออันนี้เอาคำเก่าของอ๋อเจ็ดเจ็ดมาพูดนะครับ ว่าแข่งเยอะมันดูรวยครับ
รวย รวย ให้ดูรวย
<laughs>
ขำๆกันไปครับไม่ได้อย่าไปซีเรียสนะครับ
ขำๆนะขำๆขำๆ
อย่าดราม่าเลยครับคือขำๆไปนะครับก็จริงๆก็ทำรถไว้เตรียมพร้อมนี่แหละนะครับ
ใช่ครับ
ฟินโหพี่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆพี่ตั้มอ่ะ ทำมาใน
นานแล้ว
นานแล้วนะครับเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วแหละยิ่งตัวเนี้ยคันเนี้ย นะครับ
สร้างชื่อพี่เลยเนี่ยคันนี้
เนี่ย
ร้อยหกสิบหน้าไมค์
หลายคน หลายคนสนใจมากในในครั้งนั้น
ครับ
แล้วพอมาทำโปรเจกต์นี้ต่อเรารู้สึกว่า เครียดไหมพี่
คือเอาตรงๆนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่มาทำรถแดกที่แข่งจริงๆเนาะ
ครับ ฮะ
ไอไอเคสที่เราทำเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยอันนั้น
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย มีแต่คนบอกว่าฟินมันจะวิ่งได้เหรอฟินมันทำเครื่องแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เราก็เลยทำให้ดูกันว่าเออมันวิ่งได้จริงวันนั้นน่ะ จี พี เอส อ่ะ เอ่ออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส ลูกห้าสามวาล์วเดิม
ครับ โอ้โห
ก็คือกติกาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหมือนที่เราแข่งนี่เลยไม่คิดเนาะว่าสองปีผ่านไปเนี่ยกลายมาแข่งกติกานี้
อ่า
ทีนี้พอแข่งกติกาเนี้ยแต่แต่ในคลิปวันนั้นเราเป็นน้ำมัน อี แปดห้า ในโต
ครับ
อ่าแต่ว่ากติกาที่แข่งตอนนี้มันเป็น
อืม
น้ำมัน น้ำมันกลางเขาเรียกน้ำมันกลาง
อืมอืมอืมน้ำมันกลาง
คำว่าน้ำมันกลางก็มีปัญหาอีกนะครับไปดราม่าอีกก็คือเขามีให้เลือกคือ อี ยี่สิบ อี แปดห้า
ครับ
แล้วก็เป็นออกเทนร้อยเขามีขายหน้า
ครับ
หน้าที่จุดปั๊มเติมอ่ะ
หน้าอ่า จุดสตาร์ทอยู่แล้วที่งานนั่นแหละนะครับ
อ่าใช่ คุณก็เลือกเลยคุณก็จูนไปเลยว่าเอาน้ำมันอะไรนะครับ
ฮะ
มันไม่ใช่ว่าคำว่า กำหนดน้ำมันแล้วไม่ให้เลือกคือเลือกได้อยู่ที่คุณไล่เนาะใช่ไหมครับ
อื มอืม อืม ตอนนั้นที่ทำฟินออกไปอ่ะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะถามเรื่องชิ้นส่วนอะไรของตัวรถกันมาพอสมควรเลยพี่
ครับ
ใครที่สนใจมาที่นี่ได้เลยนะบอกเลยนะครับ
ครับผมนี่เดี๋ยวมี บอกเลยที่แรกเลยนะเพราะพอดีจริงๆที่อื่นก็กำลังรออยู่
ครับ ครับ
แคมฟินนะครับลูกเดิมนะครับจัดไปแปดร้อยห้าสิบบาทพอครับ
นี่ เฮ้ยพี่ไม่ถึงพันด้วย
อ่าไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน แคมฟินลูกเดิมใช่ไหมพี่
อ่า
โห
เดี๋ยวจัดคือยิ่งยิ่งได้ทำแข่งก็จะยิ่งพัฒนาของขึ้นมา
อ้าว ใช่พี่
แล้วราคาก็จะถูกลง
ใช่
นะครับแต่บอกอย่างหนึ่งนะครับ
นะครับ
เรื่องของลูกสูบหรือเสื้อสูบนะครับบางทีที่ร้านเราอาจจะแพงกว่าชาวบ้านเขานิดนึง
ครับ
เพราะว่าผมสั่งเมืองนอกตรง
อ๋ออ๋อ
ลองลองใช้ลูกบ้านเราแล้วมันมันใช้ได้จริงแต่มันไม่เหนียวอะ
ครับ
เออก็เจอร่องแหวนแตกบ้างเจอ
หึ
ปัญหานู่นนี่นี่นั่น
อ๋อ
ควันไหลบ้างลูกติด
ครับ
ร่องแหวนแตก
อืม
ผมบอกเลยว่าผมซื้อมาหมดแล้วทุกลูก
ใช้มาหมดแล้วทุกแบบ
ใช่ไม่ขอสปอนเซอร์ใครด้วยซื้อมาลองหมดเลย
<laughs>
ไม่ผ่านเอาตรงเลยครับคือคือถ้ารถบ้านอ่ะผ่าน
แล้วครับ อ่า
แต่พอผมทำกำลังอัดสองร้อยกว่า
ครับ
เรียบร้อยใช้ไม่ได้
อื
นี่บอกข้อมูลไว้เลย
ม โห พี่ตั้มครับอ่ะมาเข้าถึงตัวรถสามคันนี้เซตไว้เหมือนกันไหมครับ
เอ่อสองคันนี้จะเซ็ตไว้ใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็คือ จะต่างกันที่ระบบเบรกหน้าสองคันนี้จะใช้เป็นดรัมเบรก
อืม
อ่าคันคันนู้นเป็นดิสเบรก
นี่ครับ อืมก็มีล้างเบา
มีล้างกระบอกโช้คนะครับแล้วก็ตัดโช้คหน้าลงไปสี่นิ้ว
ครับ
อ่าใส่ดุมดำ
ฮะ
นะครับแล้วก็ ล้อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางยางก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี
ยาง ไอ อาร์ ซี นะ ครับ
Eat My Dart
ครับ นี่ผมให้ดูตรงนี้ด้วย อืมยาง ไอ อาร์ ซี ทั้งหน้าหลังเลยนะครับพี่
ครับผม
ข้างหลังนี่ก็เป็น ป้ายเหลืองครับ
Eat My Dart เหมือนกัน
Is My Dust นะครับก็จะเป็นเบอร์
ไออาร์ซี
ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับตัว
ใช่ครับ
ขอบวงล้อเนี่ย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง
อันนี้หนึ่งหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งเลยพี่
หนึ่งจุดหนึ่ง
โหหนึ่งจุดหนึ่งเลยครับ
ครับคันนู้นจะเป็นหนึ่งจุดสี่
นี่อันนี้ หนึ่งจุดสี่
เราไล่ไว้หลายแบบอย่างคันนี้ใช้โชคแกสซี่
ครับ
คันนี้ใช้ของ ซี บี ที
อืม
อ่า
นะครับอ๋อเหมือนเหมือนกัน
คันนี้ก็ ซี บีที เหมือนกัน
สวิงอาร์ม ดี เค ที นะครับดำคลองเตย
ครับ
ทั้ง
ท่อกระแดงสายสี่
แดงสายสี่
นี่
ดุมหลังนี่จะเป็นดุมดุมซิ่งครับดุมย่อครับ
ดุมย่อใช่ครับ
ฮะ
ไม่กติกาไม่ได้ห้ามว่ามีหรือไม่มีเบรกได้หมด
ครับ เบาะนี่ก็สวยนะ
บอกก็ไปเสียเงินปาดมาไม่มีสปอนเซอร์ครับ
แต่ นะครับ ครับไปเสียตังค์ปาดมานะฮะ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใส่โลโก้ใดๆทั้งสิ้นครับ
ไปเสียตังค์ปาดมา
<laughs>